ทานคือรากฐานของการสร้างบารมี แต่การให้ทานจะมีอานิสงส์สูงสุดก็ต่อเมื่อกระทำอย่างถูกธรรม พระพุทธองค์ตรัสถึงสัปปุริสทานห้าประการ คือหลักการให้ทานของผู้มีปัญญา ที่ให้แล้วบุญถึงใจ ผลถึงจิต หนึ่ง ให้ด้วยศรัทธาคือเชื่อมั่นในกรรมและผลของบุญ สอง ให้ด้วยความเคารพ เคารพทั้งผู้รับและสิ่งที่ให้ สาม ให้ถูกกาละ ให้ในเวลาที่เหมาะสม เช่น เมื่อผู้อื่นเดือดร้อน สี่ ให้ด้วยจิตอนุเคราะห์ คือมีเมตตาอยากให้เขาพ้นทุกข์ ห้า ให้โดยไม่เบียดเบียน ไม่ให้แบบฝืนใจ ไม่ให้แบบทำให้ตนเองเดือดร้อน ผู้ให้ทานโดยธรรม ห้านี้จะได้อานิสงส์อย่างยิ่ง มีทรัพย์มาก มีผิวพรรณงาม มีบริวารดี มีจิตใจเปี่ยมสุข และทรัพย์นั้นย่อมปลอดภัยจากภยันตราย เมื่อรู้จักให้ทานอย่างผู้มีปัญญา เราจะไม่เพียงให้สิ่งของ แต่ยังได้ให้เมตตา ศรัทธา และความกรุณา แก่ใจตนเองและใจของผู้อื่น สัปปุริสทาน คือทานของสัตบุรุษ ให้แล้ว เบากาย